สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋มอัปเดตเรื่องจั๊กจั่น-อาบีอดีตผู้จัดการแม้เรื่องราวจะจบลงไปแล้วแต่ก็สร้างบาดแผลให้กับหลายๆคนครับสำหรับเรื่องที่อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริสร้างข่าวลือปลอมออกมาเพราะเรื่องนี้ตัวจั๊กจั่นและทางแฟนหนุ่มก็เสียหายและต้องเสียสุขภาพจิตเพราะต้องออกมาเคลียร์หลายรอบทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริงนอกจากนี้พิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาเองก็โดนหนักเช่นเดียวกันเพราะเชื่อข้อมูลจากทางอดีตผู้จัดการหรืออาบีมากเกินไปจนทำให้เรื่องราวบานปลายซึ่งบุ๋มก็ได้ขอโทษจั๊กจั่นและแฟนหนุ่มไปแล้วซึ่งก็มีการโทรเคลียร์กันแล้วด้วยเพราะสุดท้ายแล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือมาทำร้ายจั๊กจั่นอีกทีล่าสุดบุ๋มก็ได้ออกมาเปิดใจกับทีมอมรินทร์ทีวีว่าหลังเคลียร์ใจจั๊กจั่นก็มีการส่งข้อความเข้ามาใน IG ลักษณะของการรับรู้คำขอโทษที่ตนทำไปและอยากให้เข้าไปช่วยเรื่องดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเรื่องนี้แถมยังบอกอีกว่าทำไมเราสองพี่น้องที่รักและรู้จักกันมานานต้องมาทะเลาะกันเพราะคนคนหนึ่งซึ่งหลังจากที่ได้เคลียร์ใจแล้วก็ดูเหมือนปลดล็อกส่วนเรื่องของการดำเนินคดีที่ตนจะเข้าไปช่วยนั้นคงต้องรอให้สภาพจิตใจของจั๊กจั่นนิ่งและเข้มแข็งกว่านี้ก่อนตอนนี้ก็มีการคุยกับทนายนิดาในส่วนของการช่วยรวบรวมหลักฐานแล้วคาดว่าไม่นานจะสามารถเคลียร์ได้ทุกอย่างส่วนทางอาบีนั้นบุ๋มก็ได้เปิดใจว่ามีการส่งข้อความไปบอกเขาเหมือนกันว่าจะขอโทษจั๊กจั่นแค่นี้จริงๆหรอแต่เขายังไม่ได้ตอบกลับอะไรเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องติดตามว่าคนที่สร้างเรื่องจะโดนอะไรบ้างเบื้องต้นสาวที่โดนเอารูปมาอ้างว่าเป็นคุณตาลก็ตัดสินใจฟ้องร้องด้วยเชื่อว่าเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับอาบีแล้วล่ะครับเพราะยุคสมัยนี้ทุกคนไม่ได้เชื่อเพียงข่าวลือแต่ยังมีการขุดคุยและหาข้อมูลด้วยจะมาหลอกกันง่ายๆแบบนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าก็ขอให้กำลังใจทุกคนที่โดนโยงข่าวเมาส์นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ